Mach X สอง นะครับและ Mach X หนึ่ง นะฮะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างกันสเปคก่อนแล้วก็ความรู้สึก feeling ในการวิ่งเบื้องต้นเล็กน้อยเนาะอ่ะเราไปที่สเปคกันก่อนก็ได้ครับสเปคกันก่อน Mach X สอง นะครับนี่คือ Mach X หนึ่ง นะฮะ สองห้าหก สองสี่หก สองห้าหก กับ สองสี่หก ก็ต่างกัน สิบ กรัม แต่ stack เนี่ยข้างหลังเนี่ยของ Mach X หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้า ข้างหน้า สามสิบสี่ stack ของ Mach X สอง เนี่ยข้างหลังจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เลยนะฮะนะดูนี่อาจจะไม่ไม่รู้สึกนะ แต่ว่าจริงๆก็สูงนะ สี่สิบสี่ นะ แล้วมีพอเหยียบรู้สึกโฟมได้เลยว่าโฟมมันมีความหนานะข้างหลัง สี่สิบสี่ ข้างหน้า สามสิบเก้า นะฮะก็หนามากนะฮะดูเหมือนไม่หนาแต่หนานะครับ นี่คือ stack เนาะสองห้าหก กับ สองสี่หก ก็คือเบาลง สิบ กรัม ก็ไม่ถือว่าไม่มาก เมื่อถือในมือเนี่ยก็นี่ก็เบากว่านิดเดียวนิดเดียวนะฮะ แล้วสิ่งต่อมาก็คือสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือการวาง positioning ของโมเดลนี้นะ จะสังเกตได้ว่าเรื่องของ upper เนี่ยนะฮะ upper ของรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นการบุนวมให้มาแบบอย่างดีนะครับ เน้นความสบาย comfort หน้าผ้าเนี่ยเป็นแจ็คการ์ดในขณะที่รุ่น สอง นะครับ ตรงนี้ให้มาน้อยมากเป็นแบบ racing เลยนะครับ แล้วก็มีความหลุดส้นบ้างนะฮะ ต้องล็อกข้อเท้าดีๆ ต้องใช้ runner loop แล้วก็ upper เนี่ยก็จะกลายเป็น woven นะที่อยู่ในตัว Cielo เอ็กซ์ วัน นะครับเนี่ยมีความระบายอากาศได้ดีกว่าตัวแจ็คการ์ดนะนะฮะแต่ความสบายเนี่ยผมว่าอันนี้สบายกว่านะฮะหน้าผ้าส่วนลิ้นเนี่ยใกล้เคียงกัน ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะบางเฉียบเลยนะให้มาแค่นี้ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะฮะลักษณะใกล้เคียงกัน สิ่งที่ต่างน่าจะเป็น upper เนี่ยค่อนข้างต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนเชือกอันนี้ก็เป็นเชือกที่มีความหนานะฮะอันนี้ก็จะแบนหน่อยคล้ายๆตัว Cielo แต่ว่าไม่ถึงขนาดบางกระด้างขนาดนั้น เชือกตัวนี้มีความยืดหยุ่นกว่า ความกว้างของเท้าเนี่ยผมว่าใกล้กันของ toe box นะใกล้กัน จริงๆ สเปคใกล้เคียงกันก็คือการมีสอง layer ก็คือตัวนี้เป็นโฟม PEBA เนาะในขณะที่ สอง ก็เหมือนกันมีโฟม PEBA เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างล่างเหมือนกันก็คือเป็น อี วี เอ นะครับแต่ว่าสิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือตัวสองเนี่ยจะมี plate ตรงนี้ประคองด้านข้างด้วยนะฮะจะสังเกตนี่คือ plate นะก็คือตัวนี้แหละนะฮะ Pebax นะเป็น Pebax Pebax plate ซึ่งในตัวหนึ่งก็เป็น Pebax แต่ว่าไม่ได้มีด้านข้างนะฮะอันนี้เป็น Pebax สีฟ้านะสีฟ้ากินมาด้านข้างนี้เอาโซใกล้เคียงกันอ่าไม่มีประเด็นอะไรนะฮะราคาตัวนี้เนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตีซะว่า เจ็ดพัน นะฮะตัวนี้ตีซะว่า เจ็ดพัน ทอนสิบ บาท ส่วนคู่นี้ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะเพิ่มมา ห้าร้อย บาทนะครับนะฮะเนี่ยนี่ก็คือสเปคคร่าวๆที่เอาให้ดูกันนะฮะความต่างนะค่อนข้างชัดเลยว่าอันนี้ก็จะเน้นโปร่งเน้นไม่ได้ล็อกข้อเท้าอะไรดีมากนี่ครับ แล้วก็เป็นสไตล์หนาเลยนะมีความหนามาก ดูเหมือนไม่หนานะ แต่ว่า สี่สิบสี่ สามสิบเก้า อันนี้คือ สามสิบเก้า สามสิบสี่ นะโอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะค่อนข้างมีความต่างกันเยอะเลย พอฟังสเปคแล้วเราก็เริ่มรู้สึกได้ว่า หรือการจับสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าความตั้งใจของ Mach X หนึ่ง เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่สบายมากๆนะ เป็นรองเท้าที่วิ่งเร็วได้แล้วก็สบายด้วยมากๆนะ ด้วย upper upper เป็น jacquard แล้วก็มีความนุ่มหนา heel ล็อกข้อเท้าได้ดี ในขณะที่คู่นี้กลายเป็นรองเท้าที่เน้นความระบายอากาศมากๆ แล้วก็ตัดทอนลดทอนนะฮะ ล็อกข้อเท้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สบายแล้วก็มีหลุด ต้อง run ร้อย runner loop แล้วก็ล็อกดีๆนะฮะ ใครที่เลือกไซส์ต้องเลือกพิจารณาไซส์ดีๆนิดนึง แต่ผมคิดว่าตรงไซส์นะ ตรงไซส์ไซส์ของ Mach X หนึ่ง ใช้ไซส์อะไร ผมว่า Mach X สอง ก็ใช้ไซส์นั้น แล้วก็มันรู้สึกมีความปราดเปรียวมากกว่าเดิมนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้ผมขอพูดเรื่อง feeling ของการวิ่งแล้วกัน ผมเคยให้คู่นี้เมื่อเทียบกับบอสตันเนี่ย ผมว่าคู่นี้ ซิ่งได้แล้วก็ทำความ เร็วได้ทำความสบายให้กับคนใส่ได้ด้วยนะ แล้วก็โฟม PEBA ที่แทรกตรงกลางเนี่ย ผมว่ามันมีความมีความสบาย มีความ cushion แล้วก็มีความนุ่มเด้งในระดับที่ทำให้วิ่งได้ easy ก็ก็ได้ tempo ก็ดี แฟนผมเนี่ยเขาใช้ตัวนี้วิ่ง daily วิ่งแบบ easy แบบ daily trainer สบายเลย แล้วผมซื้อเขาเขาถูกใจ คือตอนแรกเขาจะซื้อ Mach Mach Six แต่ผมว่าคนแบบอาจจะเริ่มคนทั่วไปอ่ะผมคิดว่า Mach Six อาจจะสู้ Mach X ในแง่ของความสบายเด้งไม่ได้ สบายทันใจอ่ะทีนี้พอมาถึงไอ้ตัวเนี้ย Mach X สองเนี่ยผมว่าเขาตั้งใจทำมันเพื่อเป็นตัวซ้อมของ Cielo เอ็กซ์ วัน ว่ะ เพราะว่าทรง Meta Rocker ของมันเนี่ยมันไปในแนวนั้นนะแล้วก็มีความกลิ้ง น้ำหนักมันจริงๆมันใกล้กันนะสองเนี่ยจะเบากว่า สิบ กรัมจากที่ชั่งนะ แล้วก็หน้าผ้าโปร่งระบายกว่านะครับ ข้อดีของหนึ่งเนี่ยผมว่าความสบายโหสุดยอดมากเลยอะอย่างผมเคยทำคลิปเทียบกับ Boston สิบสอง ผมว่าคู่นี้ performance ที่ใกล้กันพอๆกันเนี่ย แต่คู่นี้กลับให้ความสบายในแง่ของ comfort ของ fitting หน้าผ้าอกกระชับ ล็อกข้อเท้าได้ดีวิ่งสบาย ดูเป็นเนื้อเดียวกับเท้า ดูสบายอ่ะเป็นเป็นความสบายที่สบายสบายกว่า Clifton เก้า ด้วยซ้ำแล้วก็มีความนุ่มกดกดก็ได้มีความแบบว่าผมให้เป็นอันดับหนึ่งของรองเท้า Daily Trainer ของปีที่มันออกมานะผมให้เป็นแบบนั้นเลยด้วยซ้ำผมว่าสบายกว่าพวก Nitro Deviate Nitro สอง ด้วยซ้ำนะ แต่ก็ผมว่า Hoka ยอมแลกความสบายตรงนั้นออก ยอมเปลี่ยน positioning ของรองเท้าให้เป็นตัวซิ่ง เพื่อเอามาเป็นคู่ซ้อมกับ Cielo เอ็กซ์ วัน นะ ผมว่ามันไปทางนั้นทั้ง upper ทั้ง heel collar อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ข้อดีอ่ะเปรียบเทียบข้อดีข้อข้อด้อยของทั้งทั้งสองคู่เนาะจากการวิ่งนิดหน่อยนะ คู่นี้วิ่งเยอะคู่นี้วิ่งวิ่งวิ่งนิดหน่อย เพราะว่ายังเจ็บอยู่เนาะแต่ก็พอจะสัมผัส feeling ได้เลยว่าความสบายต้องยกให้กับเอ่อ Mach X หนึ่ง นะส่วนความสนุกนะกลิ้งซิ่งนะต้อง Mach X สอง เลย มีความต่างกันอย่างชัดเจนนะคู่นี้มันสบาย ส่วนคู่นี้นะมันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็เรื่องของความเร็วนะมันทำความเร็วได้แล้วก็ feeling ของการกลิ้งไหลเนี่ยโหแบบเออมันมา มันมากลิ้งไหล แต่อาจจะไม่ได้เท่าแบบโค้ง curve แบบ Cielo เอ็กซ์ วัน แต่ผมว่ามันจับคู่กันนะมันเหมือนว่าถ้าถ้าเราจะไป Cielo เอ็กซ์ วัน เนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวซ้อม เคยมีคนถามผมว่าถ้างบไม่จำกัดเอา Cielo เอ็กซ์ วัน มาวิ่ง ห้า โล สิบ โลอะไรเงี้ยได้ไหม ผมว่าผมก็แนะนำเขาไปว่าเอา Clifton ดีกว่า หรือเอาพวก Skyflow อะไรเงี้ยดีกว่า แต่เขาก็ยัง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 ติดว่าเขาอยากได้ไปตัวตัว Cielo เอ็กซ์ วัน แล้วก็บอกว่าถ้าติดปัญหาเรื่องมันเปลืองพื้นหรือมันจะใช้ไม่คุ้มเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้น แต่ผมกลับมองว่า Cielo เอ็กซ์ วัน เอาเป็นตัวแข่ง แล้วก็แล้วก็ถ้าเขา เนี่ยแหละคือเพิ่งมันเพิ่งออกมาไงผมก็จะแนะนำเขาว่าเออคู่นี้แหละ ถ้าจะแบบให้ตัวจบอะตัวจบที่ดีที่สุดของ Daily Trainer ก็คู่นี้ก็ก็ถือว่ามาครบหมดเลยนะ โดยเฉพาะความสนุกของ transition ของของของการวิ่งและผมรู้สึกได้ว่าตรงอุ้งเท้ากับตรงเนินเท้าเนี่ยมันจะมี volume ของโฟมเยอะมาก ตัวนี้โฟมหนามากนะ หนากว่ารุ่นเดิมเยอะมากๆเนาะ ข้างหลังเนี่ยสี่สิบสี่ ใช่ไหมอย่างที่บอกในสเปคข้างหน้า สามสิบเก้า อ่ะเออในขณะที่ตัวเนี้ยข้างหน้า สามสิบสี่ ข้างหลัง สามสิบเก้า อ่ะคือมันใช่ไหมข้างหลังของตัวเนี้ยเท่ากับข้างหน้าของตัวเนี้ยโฟมอ่ะหมายถึงโฟมอะนะ คิดดูโฟมตัวหนึ่งเนี่ยข้างหลังด้านส้นเนี่ยสามสิบเก้าแต่โฟมตัว Mach สองเนี่ยข้างหน้า สามสิบเก้า หนามาก และแต่ว่าน้ำหนักกลับเบากว่าถึง สิบ กรัมนะ feeling รู้เลยว่าความรู้สึกใต้ใต้เท้าเนี่ยขออนุญาตพูดด้วย feeling นะมีคนบอกว่าคิดไปเองก็คิดไปเองแหละก็ก็ไปวิ่งมาแล้วแล้วรู้สึกได้ก็ไม่ได้ถามใครเนาะก็รู้สึกเองอะรู้สึกเอง <laughs> รู้สึกด้วยตัวเอง ว่าโฟมตรงนี้มันมีความเยอะมากแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัว plate ตัวเนี้ยเนี่ยเพจตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นตัวประคองเท้าซ้ายขวาแต่อย่างนี้ผม ยังไม่ได้พูดเรื่องยังไม่ได้รีวิวตัวนี้นะ เอาแค่ความเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้ ทีนี้จะซื้อคู่ไหน ผมว่าถ้าเราเป็นแบบว่าเราไม่ได้สายซิ่งทำความเร็ว เราต้องการรองเท้าที่มันสบาย Daily Trainer ตัวเดียวจบอะผมว่าคู่นี้ก็ก็ได้ โดยเฉพาะพอไอ้ตัวนี้ออกมามันราคาลงละนะมันราคาลง แต่ถ้าใครที่ติดว่าไอ้คู่นี้คู่หนึ่งเนี่ยมันช้านะหรือมันหนักนะ ผมว่าตัวนี้วิ่งสนุกโคตรสนุกเลยแหละโคตรสนุกเผลอๆนะ ผมกลับรู้สึกว่าวิ่งง่ายกว่า Cielo เอ็กซ์ วัน ด้วยซ้ำสำหรับคนทั่วไปนะแต่ถ้าถามผมอะผมก็เอา Cielo เอ็กซ์ วัน ไปแข่งเนี่ยแล้วเอาตัวนี้ไปซ้อมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้วิ่งตรงนี้เยอะนะ เพราะอย่างที่บอกบาดเจ็บนะบาดเจ็บวิ่งได้สามโลต่อต่อวัน แล้วอาจจะต้องงดวันเว้นวันด้วยซ้ำเดี๋ยวจะต้องไปหาหมอพรุ่งนี้ว่ายังไง ส่วนข้อเสียของตัวนี้ก็อย่างที่บอกมันล็อกเท้าไม่ดีไม่ดีเลยฮะไม่ดีเลย พอใส่ไปแล้วแบบอ้าเอาอีกแล้วมาในแนวบอสตันมาในแนว Adizero Pro สาม เลยเนี่ยเนี่ย heel collar แบบเดียวกันเลยนะฮะมันเป็นรองเท้าซิ่งที่ต้องการแล้วมี pad นิดเดียว pad ตรงเนี้ยนิดเดียวไว้ล็อก ซึ่งโอเคตัวนี้ง่ายแก้ง่ายด้วยการมี runner loop นะ runner loop ก็ก็ล็อกพอดีเลย แต่ใส่ครั้งแรกรู้เลยว่าโอ๊ยหลุดส้นว่ะ ซึ่งพอมี runner loop ร้อย runner loop เนี่ยบางคนแก้ได้บางคนแก้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าบางคนไซส์มาไม่พอดี มันก็ยังมันยังก็ยังมาหลุดอ่ะมันมันไม่ฝืดไง เพราะว่าไอ้ pad หรือว่านวมตรงนี้มันน้อย ไอ้เนี่ยมันเยอะยังไงมันก็ล็อกอยู่ล็อกอยู่พอดีนะ แต่เขาก็แลกกันนะเขายอมแลกเปลี่ยนจากรองเท้าสบาย เป็นรองเท้าวิ่งสนุกไปเลยนะเปลี่ยน position เลย จริงๆจะไม่ได้ใช้ชื่อ Mach X สอง จะไม่ใช้ตระกูลคำว่า Mach X ก็ยังได้เลยนะ มันไม่ relate กับ Mach หก เลย มันคนละเรื่องกับ Mach หก เลย แล้วก็มันก็กระโดดไปอีกขั้นหนึ่งของ Mach X ด้วยซ้ำเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จริงๆก็ไม่ต้องสนใจมันหรอกว่ามันจะ Mach X กลายเป็น Mach X สอง ยังไงนะ มันก็เหมือนรองเท้าอีกคู่หนึ่งเลย ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า Hoka เขาทำรองเท้ามาได้แบบว่าเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ปรับนู่นปรับนี่แบบโหแบบเออเขากล้าเนาะรวมถึงเอาอย่างอย่างเช่น Cielo เอ็กซ์ วัน นะพอ feedback เรื่องเชือกไม่ดีเขาก็เปลี่ยนเลยเป็น Minor แบบเปลี่ยนในรุ่นสีต่อมาเลยเออนี่ดี รวมถึงอันนี้ด้วยก็เปลี่ยนเปลี่ยนจาก Mach X กลายเป็นอันเนี้ยแล้ว Carbon X ก็หายไปเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่า Carbon X สี่จะเป็นยังไงเนาะมีไหมมัน หนึ่ง สอง สามเนาะคือมีความมีความบ้าบิ่นในการเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนไม่แล้วก็ไม่ดื้อรั้นนะแบบฟังเสียงคนนะแล้วก็มีการกล้าที่จะทดลองโดยเฉพาะตัวนี้นะทีมันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบสิ้นเชิงหรอกมันก็ยังมีความเป็น Mach อยู่บ้างแหละเอาจริงๆมันคือเป็นความมันมีความเป็น Mach ในแง่ของรองเท้าทำความเร็วนะพอ Mach นะ Mach มันก็เร็วนะแต่ Mach หก Mach ห้า Mach อะไรพวกนี้มันจะแบบดิบแล้วก็มินิมอลเนาะส่วน Mach X มันไม่มันไม่มินิมอลตรงมันมีความ transition มันมีความกลิ้ง มีความโฟมหนาแล้วก็เด้งอ่าประมาณนั้น นะฮะโอเค นุ่มไหมนุ่ม เด้งไหมเด้ง เด้งฮะเด้งกลิ้งไหมกลิ้งเนาะก็จะเป็นตัวรองจาก Cielo เอ็กซ์ วัน ใครไม่ชอบ Cielo เอ็กซ์ วัน แล้วติดรู้สึกว่ามันหนักนะตัวนี้ สองสี่ กว่า สองสี่ กว่า ก็ซื้อตัวนี้ไปแข่งก็ได้ แต่ว่าถ้าจะเอาโพเดียมก็ไม่ได้นะ เพราะมันสูงเกินเนาะมัน สี่สิบสี่ นะ เปรียบเทียบแค่นี้ฮะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปต่อไปของ Mach ว่าเป็นยังไงนะฮะเอ่ออย่าลืมนะฮะชอบความสบาย Mach X ยังทำได้ดีมากๆ เป็นรองเท้าขึ้นหิ้งหลายคนชอบ แต่ถ้าชอบความซิ่งนะชอบสนุกตัวนี้ ผมว่าตัวนี้สนุกนะแล้วผมก็คุยในกลุ่มกวนป้ายยา พิมพ์ไปบอกว่าพิมพ์ป้ายยาไปบอกว่า ไม่แน่นะ คู่นี้อาจจะเป็นรองเท้าแห่งปีสำหรับสายซ้อม รองเท้าแห่งปี เดี๋ยวลองดู feedback คนอื่นครับว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไงกับคู่นี้บ้างชอบไม่ชอบนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ Mach X สอง Mach X หนึ่ง จริงๆ Mach X หนึ่ง เขาไม่ได้เขียนว่า Mach X หนึ่งนะเขาเขียนว่า Mach X แต่อันนี้เขาเป็นชื่อ Mach X สอง